สวัสดีครับ วันนี้ BB TACTICAL LANNA ก็จะมา รีวิวเจ้าตัวกระบอกนี้นะครับ เจ้าตัวกระบอกนี้ก็เปลี่ยนชุดไฟจาก ไอ บี อาร์ เป็น ไททันนะครับ มือสองนะครับ แล้วก็ ใส่อุปกรณ์แต่ง สีเงิน ตามนี้เลย จะเป็น ARP เก้า นะครับ ติดตั้ง hub แอล อี ดี นะครับ นี่ครับ hub แอล อี ดี ก็ จะทำงานพร้อมมอเตอร์นะครับ ยิงลูกเรืองแสงได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ท่อยาวประมาณนี้นะครับ ความแรงอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ของ ไอ โซลิงนะครับ ตัวนี้จะเป็น brushless ตัว สี่หมื่น รอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ลูกเรืองแสงนะครับ ว่ามันจะออกมา ในลักษณะไหน ตัวนี้เน้นยิง semi นะครับ เดี๋ยวลองยิงใกล้ๆนะครับ ดูนะครับ ความแรงน่าจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบวกนะครับ เพราะว่ายิงไปชน กับไอตัวเสาแล้วลูกแตกเลยนะครับ ให้ดูสิครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวดูระยะยิงนะครับ ว่าจะถึงหกสิบเมตรหรือเปล่า อ่า ถึงอยู่นะครับ หกสิบเมตร Full auto นี้ ไม่เน้นนะครับ เพราะว่ามอเตอร์รอบจัดเกิน เน้น semi นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับตัวนี้